รู้จั่งซี้ซื้อแต่โดนแล้วจ้า ได้ไม้ม๊อบมาแล้วก็กระดาษเช็ดชู่เปียก ซื้อมาเป็นชุดเนี่ย คู่กันประมาณ100กว่าบาทนี่ล่ะค่ะ ฮู้จั่งซี้โบซื้อแต่โดนแล้ว เพราะว่าเวลาโบกวาดบ้านเนี่ย ขี้ฝุ่นมันสิกระจาย แล้วฝุ่นในเฮือนเนี่ยมันหลายบักคักเลยค่ะพี่น้อง โบก็เลยต้องสั่งไม้ม๊อบมา เพราะว่าเห็นในรีวิวอยู่ติ๊กต็อกนะ เพิ่นรีวิวคือสิดีแท้ โบก็เลยลองซื้อมาเบิ่ง มันก็ประกอบง่ายๆค่ะ ไม้ก็ไม้เบาๆ สามารถใช้ได้ถือได้ เด็กน้อยก็ถูได้ ผู้ใหญ่ก็ถูได้ ถูดีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โบสิลองเฮ็ด พาเฮ็ดเบิ่งว่ามันดีบ่ อันดับแรกเราก็เอามาประกอบก่อน ประกอบก็ง่ายๆ นั่นเดี๋ยวจะเสียบลงไปเลย แล้วเราก็ลองเบิ่งว่าผ้าที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นผ้าเช็ดชู่เปียกเด้อค่ะ สำหรับคนที่กวาดบ้านแล้ว แล้วมันขี้ฝุ่นน่ะมันยังกระจาย มันยังฟุ้งอยู่ เราสามารถใช้ไม้ม๊อบตัวนี้กับผ้ากระดาษเช็ดชู่เปียกตัวนี้จ้ะ ไปเช็ดทำความสะอาดบริเวณเฮือนของเราได้เลย บ่ว่าสิเป็นซอกใดก็ตาม ขี้ฝุ่นเนี่ยมันจะมีแม่นบ่ บางทีเราจะถูบ้านอาทิตย์ละเทื่อแม่นบ่ โบบ่ได้ถูบ้านทุกมื้อเด้อค่ะ โบบ่แม่นคนที่สะอาดปานนั้นเนาะ แต่ว่าโบก็บ่อยากให้ขี้ฝุ่นน่ะมันไงในบ้านในเฮือนเรานะคะ เวลาเรามองไปจั่งซี้มันก็จะเป็นฝุ่นน้อยๆ ขี้ฝุ่นหลายๆในบ้านน่ะ บัดนี้โบก็เลยคิดหาว่า เอ๊ะ สิเฮ็ดจั่งใดขี้ฝุ่นค่อยสิบ่มี ทั้งๆที่เรากวาดแล้วมันก็ยังมีขี้ฝุ่นตกเหลืออยู่จั่งซี้นะ เราก็บ่ได้ใช้ไม้ถูพื้น เพราะว่าไม้ถูพื้นเวลาเราใช้จั่งซี้ เราก็ต้องไปใส่น้ำ ไปหมุน ไปนู่นนี่นั่น คือมันหลายสเต็ปนะคะ เอาง่ายๆ เอาถูแบบทำความสะอาดแบบง่ายๆไปก่อน เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เราก็ใช้แค่ผืนสองผืน เราก็ถูออก ถูเบาๆ ถูแล้วก็ทิ้งเด้อค่ะ บ่ได้เอากลับมาใช้อีก เพราะว่ามันเป็นของที่ใช้แล้วถิ่ม ส่วนกระดาษเช็ดชู่เปียกเนี่ย เพิ่นก็มีขายคือกันค่ะ ห่อละประมาณ25 บาท 30 บาทนี่ล่ะค่ะ ถ้าโบจำบ่ผิดเนาะ เพิ่นจะแถมมาให้เด้อค่ะ ถ้าเราซื้อชุดนี้เพิ่นจะแถมมาให้สามห่อ แล้วแต่เราจะกด เราจะกดแบบเป็นชุด เทิงไม้เทิงกระดาษเช็ดชู่เลยก็ได้ ถ้าสมมุติว่ากระดาษเช็ดชู่เราเบิด เราก็สามารถสั่งแต่กระดาษเช็ดชู่ได้ค่ะพี่น้อง มันดีดีค่ะ โบลองเบิ่งแล้ว มันใช้ง่าย ใช้ดี ใช้สะดวก เหมาะสำหรับคนที่บ่ได้ถูบ้านทุกมื้อ เหมาะสำหรับคนที่กวาดบ้านแล้วขี้ฝุ่นมันไงจั่งซี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ไม้ม๊อบกับกระดาษเช็ดชู่เปียกตัวนี้สามารถซอยเราได้หลายเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้จิ้มเลยจ้า